คุณรักสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่เจพี่แนน
ค ครับ
สวัสดีค่ะ มาคุณรักมาพร้อมกับเรื่องราวของห้องสุดท้ายเรื่องนี้เกิดขึ้นนานหรือยังคะคุณรัก
ครับผม
ห้องเราหรือเปล่า?
ก็ประมาณยี่สิบปีที่แล้วครับผม
โอ้โฮ
อืมเป็นห้องใครคะ
ครับผมคืออ๋อเป็นเป็นห้องเช่าครับ
ครับ
ก็บอกว่าสมัยตอนช่วงที่เรียนปวชนะฮะ
อา
ผมก็หาห้องเช่าถูกๆจนกระทั่งไปเจอห้องอยู่ห้องนึงลักษณะห้องเนี่ยจะประมาณว่าเป็นคล้ายๆแบบโรงเรียนโรงเรียนเก่าๆที่เขาแบบมารีโนเวทใหม่ให้เป็นห้องพักครับผมแล้วก็ห้องน้ำก็คือจะแยกออกมาต่างหากก็ไม่ได้เห็นในอยู่อยู่ในตัวห้องจะแยกออกมา
อืม ครับ อา ครับ
เป็นห้องน้ำรวม
อืม
ด้วยด้วยความที่ว่าลักษณะห้องเป็นแบบนี้มันก็เลยทำให้ห้องราคาถูก
ครับ
แล้วทุกๆวันเนี่ยเวลาที่ผมพักอ่ะตอนคืนเนี่ยจะมาเข้าห้องน้ำเนี่ยผมก็ต้องรอแบบให้คนอื่นเขาอาบน้ำอะไรให้เสร็จสรรพก่อนแล้วผมจะรอเข้าเป็นคนสุดท้าย
อืม
ทีนี้จะมีห้องที่อยู่ใกล้ๆผมเยื้องๆกันครับตรงห้องเนี้ยมันจะมีน้องคนหนึ่งค่อนข้างน่ารักผมก็จะเห็นผมก็จะให้เขาเข้าก่อนตลอดเวลาเลยแล้วก็พอ
อืม
<chuckles>
เขาผ่านมาปุ๊บก็จะโอเคพอเขามาตึ๊บปุ๊บผมก็เปิดห้องทิ้งไว้ร้อยเขาเดินผ่านมาก็ยิ้มยิ้มให้ปุ๊บแล้วก็เดินเข้าห้องไป
อาเป็นการส่ง
ก็
อืม
สัญญาณ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างเงี้ยครับผมก็คือจริงๆก็คือแค่นั้นนะครับไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยอะไรกัน
อืม ครับ
คือทุกคืนจะเป็นอย่างนี้ตลอดคือผมร้อยเขาเข้าน้ำเข้าน้ำเสร็จปุ๊บเขาเดินเข้ามากลับเข้าห้องอ่ายิ้มกันปุ๊บจบจนเวลาล่วงเลยผ่านไปปุ๊บระยะหนึ่งอะครับก็เป็นเวลานานอยู่เหมือนกันจนกระทั่งมาถึงวันที่ผมแบบว่าจะต้องสอบสุดท้ายก่อนที่จะจบการศึกษานะฮะวันนั้นน่ะก็คือว่ามีมีคนมาเคาะห้องหลังจากที่ผมอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะนอนมีคนมาเคาะห้องก็บอกว่าพี่พี่ช่วยด้วยช่วยด้วยแฟนผมผูกคอตาย
อืม
อา
ผมก็เลยเฮ้ยห้องไหนห้องเนี้ยผมเอ้าน้องคนที่เห็นทุกคืนทุกคืนที่เขาเดินผ่านหน้าผมทุกวันนะฮะที่ผมยิ้มให้อ่ะ
อืม
อืม
คือเขาบอกว่าเอ้าผูกคอตายเหรอโอ้ยเรื่องใหญ่แล้วทีนี้ผมเลยแบบแล้วไงดีคือด้วยความที่ว่ามันมันก็กลางคืนมันก็มืดแล้วแล้วสมัยก่อนอ่ะโทรศัพท์อ่ะมันไม่มีมือถือมันต้องเป็นหยอดตู้อย่างเดียวซึ่งตู้เนี่ยก็อยู่ประมาณเกือบกิโลนึงครับจากหอพักไปที่ตรงตู้โทรศัพท์เนี่ย
อืม
ครับ
ต้องออกไปปากซอยซึ่งไกลมากก็เลยคิดไปคิดมาก็เลยเอ้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปบอกเจ้าของหอก่อนดีกว่าผมก็เลยเดินลงไปว่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปบอกเจ้าของหอให้ผมก็เลยไปบอกเจ้าของหอพอผมลงไปปุ๊บไปเรียกเจ้าของหอเขาเขาก็ไม่ไม่ตื่นไม่อะไรไม่คือเงียบไม่เหมือนแบบว่าไม่ไม่ได้ยินเสียงที่ผมเรียกครับพยายามเรียกก็แล้วพยายามกดออดก็แล้วตะโกนก็แล้วปุ๊บก็เงียบก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยอ่ะเออเดี๋ยวเดินกลับมาที่ห้องนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวข้อยังไงเดี๋ยวอาจจะออกไปโทรศัพท์ตู้หรือไงก็ว่าอีกทีนึง
อืม ครับ อา
ก็เลยกลับมาที่ห้องนี้ฮะพอผมเดินกลับมาที่ห้องเนี้ยปรากฏว่าเออห้องถูกล็อกอยู่ผมก็มองห้องล็อกอยู่บอกอ๋อสงสัยเขาอาจจะแบบเออระหว่างที่ผมไปบอกเจ้าของหอเนี่ยเขาอาจจะออกไปกันแล้วก็ได้ออกไปแบบไปแจ้งความแจ้งความอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันคืนนี้ก็แบบก็ก็ไม่ได้สนใจอะไรก็คือเข้านอนตามปกติ
อืม
รุ่งเช้าผมก็ไปสอบพอไปสอบกลับเข้ามาที่ห้องก็กลับเข้ามาปุ๊บก็ก็เย็นแล้วฮะตอนช่วงโพเพโพเพเนี่ยผมก็ถามที่ห้องบอกว่าเออพี่เนี่ยตกลงห้องเนี้ยเขายังไงอะพี่ที่ว่าน้องก็ผูกคอตายอะ ข้างห้องเขาก็บอกว่าห้องไหนก็เนี่ยที่ห้องเยื้องๆกับผมเนี่ยห้องสุดท้ายเนี่ยที่เขาผูกคอตายเมื่อวานเมื่อคืนน่ะแฟนเขายังมาโวยวายกับผมอยู่เลยเนี่ยว่าแฟนเขาผูกคอตายแล้วตรงตำรวจเลยเขาไปแจ้งความกันแล้วเหรอพี่
อืม
ห้องไหนผูกคอตายเนี่ยพี่ห้องเยื้องๆกับผมในห้องสุดท้ายเนี่ยบอกไปดูไปดูไปไปดูด้วยกันผมก็เดินเข้าไปกับเขาก็จูงมือเข้าไปปุ๊บพอไปดูก็คือกุญแจมาล็อกอยู่คล้องๆอยู่แต่ลักษณะกุญแจที่คล้องเนี่ยเป็นเหมือนแบบกุญแจเก่าๆพี่
ครับ
จะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่แค่เอามือดึงก็หลุดแล้วอ่ะพอผมดึงเปิดเข้าไปห้องปุ๊บเปิดประตูห้องออกมาห้องนั้นอ่ะเป็นห้องแบบว่าคล้ายๆห้องร้างที่ไม่มีคนอยู่นานแล้วอยากฝุ่นอะไรอยากย้ายเต็มไปหมดเลย
อา อืม อา
อืม
แล้วบอกว่าเอามาจากไหนว่ามีคนผูกคอตายห้องเนี้ยเขาปิดมาตั้งนานแล้วตั้งหลายปีแล้วตั้งแต่พี่มาอยู่พี่ยังไม่เคยเห็นมีใครมาอยู่เลย
อ้าว
อ้าย
ผมก็ยืนอึ้งอยู่งั้นอ่ะเอาอะไรอ่ะแล้วที่
แล้วที่ผ่านมาล่ะ
ใช่ที่เห็นทุกคืนทุกคืนมันคืออะไรอ่ะก็คือก็อย่างที่บอกครับคือคือผมเราก็อาบน้ำเสร็จปุ๊บแล้วทุกคืนผมก็เปิดประตูห้องทิ้งไว้ตอนกลางคืนแล้ว
เออ
อืม
ก็เดินมายิ้มยิ้มให้แล้วก็เขาก็มาหันมายิ้มให้ผมแล้วหัวเราะแล้วก็เดินเข้าห้องไป
โอ้โฮ
อืม
ก็เป็นอย่างเงี้ยทุกคืนทุกคืนนะครับ
อืม
แล้วผมก็พวกผมก็กลับมาที่ห้องแล้วระหว่างนั้นผมก็ช่างมันเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราสิ่งที่เราต้องทำคือว่าเก็บสัมภาระเพื่อเตรียมตัวจะกลับบ้านเพราะว่าผมมันไม่ได้กลับมาบ้านนานแล้ว
ครับ
ด้วยความที่ว่าเป็นเด็กหอครับ
อา
ระหว่างที่ผมเก็บของใส่กระเป๋าเนี่ยเก็บของเข้าห้องสักพักหนึ่งปุ๊บก็มีเสียงคนตะโกนเรียกผมจากข้างล่าง
อืม
เรียกงุ้มงุ้มผมก็ฮึเรียกใครอะไรยังไงพอผมหันชะโงกหัวไปดูปุ๊บพ่อผมเขาก็ยืนอยู่ข้างล่างฮะ
ครับ
คือต้องบอกก่อนว่าบ้านผมเนี่ยกับกับบ้านบ้านผมกับตัวหอพักเนี่ยอยู่ไกลกันค่อนข้างไกลฮะแล้วพ่อผมเนี่ยไม่เคยมาที่หอพักนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียว
อืม อืม
และทางเข้าหอพักเนี่ยบอกเลยว่าถ้าคนไม่รู้จักหอพักเนี่ยมายากมาก
อืม
เพราะมันมาอยู่ในซอยค่อนข้างลึก
ครับ
แล้วซอยเนี่ยมันก็มีหลายซอยคล้ายๆกัน
อา
ทีนี้ผมก็งงเอ๊ะแกมาถูกได้ยังไงระหว่างนั้นก็อ่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวพ่อเราก่อนเดี๋ยวผมลงไปก็ระหว่างนั้นผมก็กำลังจะเดินหันกลับมาเก็บกระเป๋าใช่ไหมฮะกำลังเตรียมเสื้อผ้าอะไรแล้วกำลังจะเดินลงไปสักพักนึงก็มีแสงไฟส่องมาที่ห้องผม
ครับ
เพราะห้องผมต้องบอกเลยว่าห้องผมเนี่ยอยู่ติดทางประตูทางเข้าพอดี
อืม
อยู่ชนกันแสงไฟส่องเข้ามาปุ๊บแล้วก็ผมก็ชะโงกหน้าไปดูปุ๊บพี่ชายผมลงมาจากรถตู้
อา
เขาก็เดินลงมาไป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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านบอกก็นี่ไงเก็บของกำลังจะกลับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง
อืม
ทีนี้เขาก็เขาก็รอไม่ไหวเขาขึ้นมาตามบอกว่ารีบกลับบ้านเลยพ่อไม่สบาย
อืม
ก็รีบผมก็รีบขึ้นรถไประหว่างนั้นคือผมยังงงๆอยู่เลยว่าคือผมมาเห็นว่าพ่อมาเรียก
เออ
ค่ะ
แล้วผมแค่แวบเดียวแค่หันกลับมาที่กระเป๋าเพื่อจะเตรียมตัวแบบว่าเก็บกระเป๋ารูดซิปอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วกำลังจะเดินลงไปปุ๊บแล้วไฟก็ส่องเข้ามาพอสักพักหนึ่งอ่ะพี่ผมก็เดินขึ้นมาตามบนห้องแล้วผมก็เดินลงไปปุ๊บเขาบอกว่าพ่อไม่สบายให้รีบไป
ครับ อา
อืม
ผมก็ขึ้นรถก็คือยังเก็บความสงสัยอยู่อ้าวแล้วเมื่อกี้พ่อมาตาม
ครับ คืออะไรอืม
แล้วไปไหนยังไงใช่
อืม
พอไปถึงที่บ้านก็คือว่าเพิ่งรู้ว่าพ่อเสียแล้ว
อ้าว
อ๋อ
และช่วงเวลาที่เสียเนี่ยเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ผมเห็นแกมามายืนมายืนตามผมมาเรียกผมอยู่หน้าห้องนะครับ
จิตสุดท้ายคือมาเรียกเราตามกลับบ้าน
ใช่ใช่ใช่ คือแล้วทีนี้ผมมาถามบอกว่าผมทางถามพี่ชาย เออแล้วเนี่ยคือคือพอนึกขึ้นได้ผมก็ถามแล้วมาห้องผมถูกได้ยังไง
อืม
จนทุกวันนี้เขายังตอบไม่ได้ว่าเขามาถูกได้ไงเขาบอกว่าเดามาเรื่อยๆเหมือนแบบเออเขาเขานึกว่าต้องเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเท่าที่ฟังดู
อืม
ก็ได้เป็นซอยนี้คือแม้กระทั่งชื่อซอยอ่ะยังไม่มีอ่ะพี่แต่มาถูกอ่ะ
มาตามสัญ มาตามสัญชาตญาณ มันเหมือนจิตสั่งให้มาทางนี้ ก็คือมา แล้วก็มาเจอเรา
คือเขาเดาใช่เขาบอกเขาเดามาเรื่อยเขาสุ่มมาเรื่อยว่าเออเฮ้ยน่าจะเป็นซอยนี้ซอยนี้หรือเปล่าแล้วเขาสุ่มเอาแค่ผมแค่บอกว่า เนี่ยพื้นที่ที่ผมอยู่ห้องที่ผมอยู่นะมันอยู่ท้ายซอยอยู่สุดซอยแล้วมันก็อยู่ติดโรงเรียนนี้ผมไม่เอ่ยชื่อโรงเรียนแล้วกันอยู่ติดลงกับโรงเรียนเนี้ย เออผมบอกเขาแค่เนี้ย
ครับ
แล้วเขามาถูก
อืม
อืม
ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากที่เขาจะมาถูกก็เลยเป็นเรื่องแบบตรงคาใจสองทุกทุกวันนี้ครับมีคาใจสองเรื่องคือหนึ่งเขามาหาผมถูกได้ยังไงแล้วก็ไอไอเหตุการณ์ที่ว่าผู้หญิงผูกคอตายนั่นน่ะ
ครับ อืม
คือสรุปอะไรจนทุกวันนี้ผมถามก็ไม่มีใครรู้เรื่องบอกไม่มีไม่มีอะไรเลยและที่ผมเห็นทุกวันทุกวันน่ะมันคืออะไร
อืม
อ๋อเหรอ
แล้วคนอื่นในหอพัก
นี่ครับเรื่องราวก็ประมาณนี้
แล้วคนอื่นในหอพักของคุณรักก็เคยเห็นเหตุการณ์นี้ไหมคะ เคยคุยกับเพื่อน ๆ ไหม?
ผมก็ถามแล้วเขาบอกว่าเขาก็อยู่มา คือคือจะบอกว่าเอ่อรอบๆตัวผมเนี่ยอยู่กันอยู่กันไม่ไม่มีใครอยู่เกินสองปีครับก็อาจจะเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็ได้
อ๋
อืม
เขาก็เลยไม่รู้กันเขาบอกส่วนมากส่วนมากก็เพิ่งมาอยู่กันนะฮะส่วนมากแล้ว
อ อืม อืม ๆ
ที่อยู่ละแวกเดียวกันแต่ผมถามแล้วก็ไม่มีใครรู้
อืม
ว่าไอ้ห้องนี้เขาบอกว่าห้องนี้มันปิดมาตั้งนานแล้วมันปิดตาย
อืม
ประมาณนี้ครับเรื่องราว
ก็เป็นเรื่องราวที่คุณรักก็หาคำตอบไม่ได้
อืม ๆ ๆ
สองเรื่องที่งง
ใช่ครับผมผมหาคำตอบไม่ได้
ๆ อยู่คือ คนที่อยู่ห้องสุดท้าย
ค่ะ
คืออะไรก็ไม่รู้ที่มาทักกันทุกวัน
ครับ
อ๋อ ที่ยิ้มให้แล้วเขาหัวเราะ
เออ แล้วก็มีคนมาตามว่าผูกคอตาย ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
อืม
อีก อีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ก็เป็นสองเรื่องที่ซ้อนกันอยู่
จิตสุดท้ายของคุณพ่อที่มาตามวันที่ท่านเสียชีวิต
ใช่แล้วบังเอิญเป็นวันเดียวกันด้วย
อืม
เป็นวันเดียวกันแล้วช่วงเวลาแบบโหไล่ไล่กันมาก
โอ้โฮ อื
อืม
คือแค่แบบแค่ช่วงเวลาแค่แบบที่อย่างที่ผมบอกอ่ะผมแค่หลังจากที่ผมกำลังพะวังอยู่กับไอ้ที่ว่าเหตุการณ์ที่เรื่องผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
อๆ ๆ ๆ ครับ
ค่ะ
ที่ผมยังงงๆอยู่แล้วผมก็หันมาแพ็คเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแล้วแกมาตามแบบเวลามันไม่ได้ทิ้งกันเลยครับ
อืม
อืม
เออก็แปลกดี
อันนี้ฮะ
นั่นก็เป็นเรื่องที่หาคำตอบไม่ได้เนาะ
นะคะ โอเค
ครับเรื่องเรื่องเราเรื่องเราก็มีมีอยู่เท่านี้ครับแล้วทีนี้
ได้เลย ขอบคุณมากเลยคุณรัก
อังคารคลุมโปง